สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายบูมแปดแปดเหมือนเดิมนะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันแมวนรกนะครับผมนะ หรือแมวทองนะครับมาทุน สามพัน เหมือนเดิมนะครับ เบ็ดหนึ่งร้อยยาวๆ หนึ่งพัน รอบลุย ยาวๆไปครับผม โอ้ยหอนดิ หอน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  สวยงามนะครับเนาะไปเกมครับผม เกมนี้ถ้าถ้า ถ้าเอาจริงๆนะครับผมนะเกมแมวทองนะครับถ้าแมวทองแตกนะครับแตกหนักจริงนะครับผมนะ ผมเคยโดนอยู่ช็อตหนึ่งนะครับสองหมื่นเลยนะครับเบ็ดร้อยนี่แหละครับผม ประมาณสองร้อยกว่าเท่านะครับ อุ้ยขอไป <laughs> กินน้ำหลายพวดนะครับอืดอืดท้องนะครับเนาะสวย เบ็ดไปเรื่อยครับผมไม่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าวนะครับ ยาวไปยาวไปครับผม สวยงามนะครับเนาะเฟียน คือที่ถือใจเฟียนขับอันแมวนรกนะครับผมนะอืม บางทีก็เรียกแมวทองนะครับเนาะ บางทีก็แมวนรกนะครับผม <laughs> ถ้าโดนถ้าโดนงาบวันไหนก็ไอ้แมวนรกนะครับผมบอกเลยนะครับเนาะ แต่ถ้าเราแตกวันไหนก็ คุณแมวทองวัวเนี่ย <laughs> เนี่ยนอนอีหลี <laughs> เว้าดีแต่ตอนย้ำอยากได้ตัวสิว่านะครับผมนะ ย้ำเรียนเสียก็ว่าแมวนรกนะครับเนาะแต่เหลือตัวเนาะแต่เงาะก็ได้นะครับเอาบางทีก็เตะเกี่ยวกับบอมสวยพี่สวย เขียเกือบเบิดดากแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขนาดสวยนะเนี่ยขนาดสวยนะ <laughs> ขนาดสวยนะเนี่ยเอาบางทีก็เตะเกี่ยวกับบอมมีตัวบ่อืม เอาแล้วไงอีกอีกอุ้ย จะเบิดแล้วเหลือสี่ร้อยแล้วนี่สิเบิดแล้วสิเบิดแล้วนะครับ อีหยังวะ เรียบร้อยเรียบร้อยเออต่อลมหายใจเนาะครับเนาะเอามีต่อกับเต๋มเกี่ยวกับผมมีต่อบอจากวันนี้ว้ายเต๋มเกี่ยวกับผมได้อยู่ได้อยู่พอได้ต่อลมหายใจนะครับ โอ้เหลือสี่ร้อย คือที่ได้ใส่แผนสองแล้วครับพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับผมนะ อุ้ยเอามาแล้วครับบางนี่ก็เต๋มเกี่ยวกับผมพอได้ต่อลมหายใจนะครับเอ๋มเกี่ยวกับผม สวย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  ขึ้นมาพันหายอีกแล้วครับผม จากเหลืออยู่ร้อยสองร้อยเมื่อกี้นี่เนาะอุ้ยลุ่นนะครับผมนะ เทพเจ้าดวงนะครับ เอ๋มเกี่ยว <laughs> ดวงดีเกินนะครับ เกือบพังนะครับผมนะแต่กลับขึ้นมาหายใจได้เสยนะครับ เกือบไปแล้วนะครับอืม เอ๋เกี่ยวกับผมสวยพี่สวย จังสั้นละจังสั้นละดึงเกมไว้ดึงเกมไว้อย่าให้อย่าเฝ้าให้ไอ้เบิร์ด <laughs> อย่าเฝ้าให้ไอ้เบิร์ดเออไอ้สิเบิร์ดอีหลีเด้อ อย่าให้ไอ้อย่าให้ไอ้เฝ้าเบิร์ด โอ้ยซูมือนี่เว้าลิ้นพันกันอีหลีครับพี่น้องจักมันเป็นอิหยังนะครับผมเนี่ย ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานี่โอ้โหเว้าแทบบ่รู้เรื่องแล้วครับผม เสียงก็เริ่มแตกออกแตกออกนะครับเนาะโอ้ตีมอย่างครับผม โอ้ยเอาแล้วไงเฮ้ย ตีแมวทองแมวทองช่องแรกแมวทองช่องแรกครับว้ายแมวทองแตกครับผมตีมเกี่ยครับผม ว้ายว้าย หวานเจี๊ยบครับพี่น้องเอ้ยเจ็ดพันแปดนะครับผมนะ จะจื้อไหมเดี๋ยวเขาจัด free spin เลยครับผมได้โอกาสแล้วนะครับผมนะ บ่เขาจะเที่ยวเว้ยต้องจัดเอาแล้วครับผม จัด free spin ไปเลยนะครับผมนะ ขอแตกหมื่นเถอะ ว้าโชคดีแมวทองมาช่วยชีวิตไว้นะครับผมนะ แต่มันจะช่วยเขาตัวพอ <laughs> นั่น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  มาลักษณะอย่างนี้นะครับผมนะผมว่านี่มีแต่ตัวคูณเนาะครับเนาะ โอ้ยคูณสิบหกไปแล้วครับผม อย่างวะ คูณสิบแปดไปแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์อยู่เลยนะครับ โอ้คูณยี่สิบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์พ่อคูณเอ้ยคิดผิดแล้วเออเออ <laughs> โอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับผมนะ จัดสปินไปที่เจ็ดพันห้านะครับ อืมได้เอาได้คืนสี่พันแล้วครับพี่น้องเอ้ยเตี๋ยมเกียงครับผมสวย อะไรมาก็เตี๋ยมเกียงครับผมสิบหนึ่ง ถ้าสิบช่องหนึ่งสวยงามนะครับเนาะ โอเคสี่พันเจ็ดครับพี่น้องเอ้ยจัดสปินไปเจ็ดพันห้านะครับผมนะ จบเรียบร้อยเจ๊งครับผมเจ๊งครับผม โอ้ยังดีเนาะได้คืนสี่พันเก้านะครับมา เดี๋ยวเราปั่นพันรอบกันต่อดีกว่านะครับผมนะบลุงครับพี่น้องจัด free spin บลุงครับผม <laughs> เฮ้ย ถ้า ถ้า ถ้าตัวคูณมาแบบรัวๆเลยผมรู้เลยนะครับถ้าตัวคูณแบบเยอะๆเนี่ยผมรู้เลยนะครับเกมนี้ เกลือแน่นอน <laughs> เคยเห็นไหมนะครับผมนะคูณสามสิบแปดแต่ไม่ได้ใช้อะครับเคยเห็นไหม สำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับ คูณสามสิบแปดแต่ไม่ได้ใช้อะครับผมนะใครเคยเห็น <laughs> นะไต่เกียครับผมสวยงามนะครับเนาะ ไปกันเรื่อยๆครับผม เอาแล้วไงอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวตุ๊บมาตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บไปต่อครับผมได้ลุ้นต่อนะครับผมนะ คิวหนึ่ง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 ไปต่อครับสวยไปต่อครับผม เอาแล้วไงจังหวะนี้ต้องมาแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย bet เอาเองก็ได้นะครับผมนะจัดจัด spin ไม่รุ่ง bet เอาเองก็ได้นะครับผมนะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ออกไปที่เท่าไหร่นะครับผมนะ ปั่นเข้าโบนัสจนได้เนาะครับเนาะนั่นไง ตามแผนมันเลยเด้นี่ นั่นไงมาแล้วครับพี่น้องครับไปเกียร์ครับผมสองร้อยสี่สิบนะครับ ไปเกียร์ครับผม แต่ถ้ามัน combo เรื่อยๆนี่ตัวคูณชอบน้อยนะครับผมนะ แต่ถ้าตัวคูณหนักๆห้อยไว้นี่บอกเลยนะครับ เกลือครับผม <laughs> เอาแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วไงจังหวะนี้ spin ต้องมาเพิ่มขอ spin เพิ่มหน่อยขอ spin เพิ่มหน่อยบึ๊บ เรียบร้อย ได้เก้าร้อยนะครับผมนะ ปั่นเอาเองนะครับมือนี่บ่แตกครับผมได้แปดร้อยหกสิบนะครับผมบ่แตกครับผม <laughs> พอเลยครับผมพอพอ โอเคทุน สามพัน ก็บวกมาที่ สามพันห้าร้อย นะครับก็มือนี่บ่แตกครับแมวทองไม่แตกนะครับผมนะไม่แตกเดี๋ยวมาแก้มือวันหลังนะครับ โอเคไม่แตกก็เอาเท่านี้นะครับดีกว่าเบิดดากเนาะครับเนาะโอเคครับผมไปแยกย้ายกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะไปไปไป